วันนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำให้โลกตะลึงอีกแล้วนะครับ ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติโดมินิกันไปได้3-1 เซตเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับวันนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเล่นได้ดีมากๆ เข้าขากันได้ดี รวมถึงบอลสุดบอลเร็วบอลสั้นโอ้โหมากันเพียบเลย และที่สำคัญนะครับทางด้านมือเซตอย่างนุกนิกณัฐนิชาใจแสนโอ้โห ถือได้ว่าเงาของพรพันธ์แล้วก็เงาของนุสราชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับแมตช์นี้ต้องบอกเลยว่านุกนิกเนี่ยทำได้ดีมากๆ รวมถึงผู้เล่นทุกคนด้วยนะครับต้องบอกเลยเหมือนองค์ลงกันทุกคนเลยวันนี้เล่นเข้าขากันได้ดี แล้วก็ระบบทีมการเล่น ถือว่ามีเสถียรภาพ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการเล่นในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าสามารถรักษาฟอร์มการเล่นแบบมีเสถียรภาพมาตรฐานแบบนี้ได้เนี่ยโอ้โหแอดมินเชื่อว่าสามารถสู้ได้ทุกทีม เก็บ 3 แต้มแรกชัยชนะอันโดดเด่นนี้ให้กับทีมชาติไทยของเรานะครับโอ้โหสุดยอดมากๆต้องปรบมือให้กับสาวไทยอีกครั้งหนึ่งทีนี้นะครับคุณผู้ชมมาดูรายละเอียดต่างๆกันครับโดยที่ในเซตแรกนะครับต้องบอกเลยว่าในช่วงจังหวะเริ่มต้นการเล่นนะครับทีมชาติไทยเนี่ยในการลงสนามในช่วงต้นเซตเนี่ยก็ยังเล่นกันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าระบบทีมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ในหลายๆจุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เกมรุกเกมรับถือว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นลูกสูตรแล้วในช่วงของกลางเซตถึงปลายเซตทีมชาติไทยก็เร่งเครื่องนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะโดมินิกันไปได้ด้วยสกอร์ 25-22 ขึ้นนำต่อ 1 เซตนะครับทีนี้นะครับในเซตที่ 2 ทีมชาติไทยต้องพ่ายให้กับโดมินิกันนะครับเนื่องจากว่าโดมินิกันแก้เกมมาดีนะครับดักบอลทีมชาติไทยได้ดี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีบล็อกนะครับมีผู้เล่นโดมินิกันที่เขาสามารถใช้ลูกเล่นได้ดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับมีข้อผิดพลาดมากกว่าในช่วงของเซตที่ 2 โดมินิกันมีน้อยกว่านะครับรวมถึงโดมินิกันแก้เกมมาดีทำให้นะครับในช่วงของเซตที่ 2 โดมินิกันเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 25-20 นะครับเสมอกัน 1-1 เซตต้องเจอกันในเซตที่ 3 ในเซตที่ 3 นี้นะครับทีมชาติไทยไปแก้เกมมาดีมากๆเลยคุณผู้ชมต้องบอกว่าแก้เกมมาดีมากๆเลยนะและการเล่นลูกสูตรของทีมชาติไทยนะครับบอลเร็วโดยเฉพาะหัตถยาเนี่ยนะครับโอ้โหใส่เข้าไปแต่ละทีเนี่ยคือแบบทำแต้มได้ดีเลยนะครับแล้วก็หาพื้นที่ทำแต้มได้ดีมากๆแล้วบอลมันเข้าจังหวะเข้าสูตรพอดีบอลแรกเราก็เปิดได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของบอลสูตรเราเนี่ยโอ้โหทำได้ดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะทางด้านนุกนิดนะครับ ณัฐนิชาใจแสนคือเหมือนกับเขาสามารถที่จะเซตบอลแล้วมันเข้าจังหวะพอดิบพอดีเลยทำให้นะครับบอลเร็วเรามีประสิทธิภาพตี3เมตรแล้วก็ดีนะครับแล้วก็ตีหัวเสาเราก็ดีด้วยนะครับทำให้เราเอาชนะโดมินิกันไปได้ในเซตที่ 3 ด้วยสกอร์ 25-17 ขึ้นนำเป็น 2-1 เซตมาเจอกันในเซตที่ 4 เซตที่ 4 นี้ต้องบอกเลยว่าทีมสาวไทยพยายามที่จะ เอาชนะให้ได้เนื่องจากว่าจะเก็บแมตช์แรกของชัยชนะในเนชั่นลีก 2024 ให้ได้นั่นเอง ทั้งนี้นะครับในเซตที่ 4 ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าโดมินิกันนะครับเขาก็แก้เกมมาดีเหมือนกันนะครับเขาก็ฮึดสู้ แล้วก็ทีมสาวไทยนะครับก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮึดสู้สุดๆเลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงของจังหวะปลายเซตเป็นทีมสาวไทยนะครับที่สามารถพลิกกลับมานำแล้วก็ขึ้น match point เป็น 24-23 จากนั้นนะครับทางด้านโดมินิกันก็ไม่ยอมนะครับก็ตีเสมอมาเป็น 24-24 แล้วก็ทางด้านวิภาวีก็จัดการนะครับอีกลูกหนึ่งเป็น 25-24 สุดท้ายแล้วนะครับ ในช่วงของลูกสุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านโดมินิกันนะครับตีไม่ผ่านนะครับทำให้ เรานะครับเอาชนะโดมินิกันไปได้ 26-24 ในเซตที่ 4 นะครับสรุปแล้วทีมชาติไทยก็เอาชนะโดมินิกันไปได้ 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 25-22 20-25 25-17 แล้วก็ 26-24 เป็นการย้ำแค้นให้กับโดมินิกันนะครับเนื่องจากว่าแมตช์ที่ผ่านมานะครับรองจากแมตช์เนี้ยทีมสาวไทยก็เอาชนะโดมินิกันในศึกชิงแชมป์โลกปี 2022 มาได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวไทยอีกครั้งหนึ่งทีนี้นะครับมาดู skill คะแนนแต่ละบุคคลนะครับแล้วก็ skill การเล่นนะครับในการจบเกมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างโดยในเรื่องของ Attack นะครับเกมรุกในทีมชาติไทยทำได้ดีกว่าครับได้ไป 64 โดมินิกันได้ 61 บล็อกทีมชาติไทยทำได้ดีกว่านะโอ้โหต้องชมนะวันนี้บล็อกได้ดีมากๆนะครับดักบอลโดมินิกันได้ดีมากเลยนะสาวไทยได้ 5 นะครับโดมินิกันได้ 4 แล้วก็เสิร์ฟเนี่ยโดมินิกันเสิร์ฟดีกว่านะครับโอ้โหมีคนนึงเขาเสิร์ฟแบบรุนแรงมากเลยนะครับได้ 5 สาวไทยก็ได้ 4 นะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าในเรื่องของการทำ error เนี่ยเป็นทางด้านโดมินิกัน error มากกว่าเรานะครับแล้วก็ในเรื่องของ การ dig บอลนะครับทีมสาวไทยก็ถือว่าทำได้สุดยอดนะ ทีนี้ skill คะแนนนะครับที่เป็น best scorer ใครทำได้เยอะที่สุด สำหรับทางด้านสาวไทยนะครับมี 2 คนคุณผู้ชม พลิกโผนะ บางคนบอกว่าเป็นชัชชุออนไม่ใช่นะครับในแมตช์นี้เป็นหัตถยาบำรุงสุขครับได้ถึง17แต้มบอลเร็วพิฆาตเลยต้องบอกว่าบอลเร็วพิฆาตเลยนะครับวันนี้พิฆาตโดมินิกันแบบ ตีแล้วตายเลยนะแล้วก็หัตถยาเนี่ยใช้วิธีการเล่นโอ้โหหาพื้นที่ทำแต้มได้ดีมากๆนะครับบอลเร็วของเขานะแล้วก็อีกคนหนึ่งคือวิภาวีนะครับทำได้16แต้มวันนี้วิภาวีเล่นดีมากนะครับโอ้โหเป็นหัวเสาที่เล่นได้ดีมากๆเลยวันนี้ตีบอลฉีกได้ดีนะครับตีบอลหลบบล็อกได้ดีตีทัชบอลก็ได้นะวิภาวีวันนี้โอ้โหแข็งแกร่งมากๆเลยมีบางลูกเท่านั้นนะที่ตีติดบล็อกแล้วมันลงพื้นที่เราเนี่ยนะสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับสาวไทยในวันนี้ก็อันนี้เป็นในเรื่องของ best scorer นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของ skill ของการแข่งขันในวันนี้นั่นเองครับทีนี้นะครับตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ เพิ่งมีการแข่งขันสนามที่ 2 เป็นแมตช์แรกคือทีมชาติไทยพบกับโดมินิกันนะก็จะมีโปแลนด์รั้งตารางคะแนนอันดับ 1 อยู่นะครับมี 12 คะแนนบราซิล 12 คะแนนนะครับแล้วก็มีจีนมีแคนาดาอิตาลีญี่ปุ่นตุรกีสหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็เป็นโดมินิกันรองลงมานะครับเป็นเยอรมนีเซอร์เบียสาวไทยตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนครับคุณผู้ชมขยับขึ้นมานะซึ่งแข่ง 5 ชนะ 1 แพ้ 4 นะครับตอนนี้มี 3 แต้มแล้วขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับสนามที่2นะครับขอให้เล่นแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวบราซิลไม่ต้องกลัวจีนไม่ต้องกลัวฝรั่งเศสถ้าเล่นแบบนี้นะครับเล่นสู้กับทุกทีมได้หมดแต่ว่าแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งแต่เห็นหัวใจสาวไทยวันนี้ทำได้สุดยอดมากๆเลยนะครับทีนี้ ในเรื่องของ ranking นะครับสำหรับตอนนี้นะครับแอดมินนะครับต้องขอเวลาให้ทางด้าน volleyball world อัปเดตคะแนนแต่ว่าเรารู้แล้วนะครับว่าคะแนนได้เท่าไหร่โดยที่ทางด้าน volleyball world คำนวณในเพจแล้วนะครับสำหรับทางด้านวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะโดมินิกันไปได้เนี่ยนะครับ3-1 เซตจะได้คะแนนนะคุณผู้ชมจะได้คะแนนตอนนี้ 12.7 คะแนนครับโดยที่โดมินิกันจะถูกลบคะแนนออก 12.7 คะแนนมาเพิ่มให้กับทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นนะครับสาวไทยก็จะ ขึ้นไปอันดับ 13 เหมือนเดิมนะจากที่หล่นลงมาอันดับ 14 นะครับบวกก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ถือว่าแก้มือได้นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับแมตช์ต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะเจอกับทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสต้องมาชมเชียร์ให้กำลังใจ ทีมสาวไทยกันนะครับแอดมินก็มองว่าสู้ได้นะครับสู้ได้สบายด้วยถ้าเล่นแบบนี้นะโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับวันนี้เล่นได้ดีมากๆเข้าขากันได้ดีมากๆนะครับข้อผิดพลาดน้อยมากเลยนะครับต้องปรบมือจริงๆนะ การที่เราเนี่ยได้กลับมาซ้อมที่ไทยนะครับถือว่าเป็นการจูนระบบปรับระบบปรับทีมได้ดีจริงๆนะแล้วก็เป็นผลทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยมีเสถียรภาพในระบบทีมการเล่นจนนำมาซึ่งชัยชนะแมตช์นี้นั่นเองขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งสุดยอดมากๆเลยครับพวกเธอแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ